หลวงพี่ครับ
หลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่ครับ
ไม่ใช่งานศพหลวงพี่ ไม่ใช่งานศพครับ
หลวงพี่หลวงพี่ครับ นมัสการ3 ครั้งครับ จะว่าไปหลวงพี่หลวงพี่อยู่นี่ หลวงพี่ครับนมัสการครับ
หลวงพี่
อ้าวหลวงพี่ไปแล้ว
หลวงพี่ดูหน้าตาเปลี่ยนไป
หลวงพี่ หลวงพี่
หลวงพี่หน้าตาเปลี่ยนไป
ทำไม
หลวงพี่
หลวงพี่เป็นอย่างนี้ครับ
หลวงพี่หน้าตาเปลี่ยนไปหลวงพี่ถือ AK ด้วยโหดเกิน
ไหนไหนไหน เฮ้ยไหนไหน
นำมันหาย
หลวงพี่ครับทำไมเป็นลิงไปแล้วครับ
เคยเป็นพระมาแล้วตอนนี้สึกแล้ว
ศึกเป็นลิง
ตอนนี้สึกแล้วกลายเป็นแมว
ถอดสบงแล้วทรงพลังหลวงพี่บอกถอดสบงแล้วทรงพลัง
นั่นไง
หลวงพี่ครับหลวงพี่ลิง
เฮ้ย เดี๋ยว
หลวงพี่ลิง
ชอบวะ ชอบวะชอบวะ
โอ้หลวงพี่
อาจจะเป็นหลวงพี่ไงหลวงพี่ที่ชื่อลิง
หลวงพี่ครับนมัสการครับ
ว่าอยู่
ผมตอนนี้ผมกำลังขาดบุญครับมีบุญให้ผมไหมครับหลวงพี่อย่าเพิ่งไป
เพิ่มแต้มบุญ
ไปหน้าตู้เลยครับ ตู้บุญเติม
ตู้บุญเต็ม หลวงพี่ มีผีนางรำอยู่ข้างบนเราอ่ะ <laughs> อยู่บนหัวเราเลย
อุ้ย
ช่วยด้วย
โอ้เปี้ยง
ช่วยด้วย โอ้
<laughs> โคตรดังเลยโคตรดังเลย
โอ้ไม่นะไม่
หูแตก
โอ้ไม่ หลวงพี่ครับมีพอดีว่ามีสัมภเวสีไหมครับ สัมภเวสีแบบขาดบุญนะ
กูอยู่ฝั่งกู
เออพอดี อาตมาน่าจะเห็นอยู่บนหัวฉันนะ
<laughs>
โยมอยากมีบุญไหมโยม
อยากครับอยาก
มา
ก็เชิญไปหน้าเซเว่นนะตู้มันเติมเยอะๆเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมไปเซเว่นก่อนนะฮะ
ใส่
ไซโยนารา ไซโยนารา โอ้
โยมเอ้ย
ผมกลับมาแล้ว
เห็นไหมโยมได้บุญแล้วโยมเกิดใหม่ได้ พระวับ
พระวาบไหนไหนพระวาบ
อาตมาไอ้ เฮ้ยสลับกับ
พระวาบไหนไหนไหนมีวิชาอะไรครับหลวงปู่เข็มเฮ้ยวาบจริงด้วย เฮ้ยผมต้องเคารพเลยหลวงปู่ อ้าวแล้วหลวงพ่อครับไปศึกแล้วนะครับไปศึกแล้วเหรอครับเป็นลิงนะฮะ
ปกติ เจ้าว่าคนนี้เขาชื่อลิงอะนะเขาเลย
กันโอ
ไปศึกแล้วเขาอะไรเป็นหลวงพ่อลิง
เฮ้ย เฮ้ยแมงจี้ว่ะ
แต่งตัวเป็นพี่โตเขาจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ
เฮ้ยแมงจี้ว่ะ
อยู่ดีมาก็มีชีสนะครับไปทวงถามมันไปทวงถามมันแทน
โอเคไป
เราควรตีกลับ
โอเค
มันจะเป็นมันจะคนชื่อว่ามีชีสไหมมีชีสไหมครับมีชีสไหมนี่ชีสเนี่ย มีชีสไหมครับมีชีสไหมครับ
มีชีสไหมครับ มีชีสไหมครับมีชีสไหมครับใจเย็นๆครับ มีชีสไหมครับชีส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  โอ้ where are the sheet ชีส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 
ออกมาเลยสัส
เราน่าจะ
ชีสเอง
เราไม่น่าชีสเลย โกนิจิวะ
はい、こんばんは。こんばんは。
You Japanese?
Yeah.
Oh.
I came from Japan in Thailand. สวัสดีค่ะคุณไทกา
ว้าว Oh my god
今とではあとがけとてもそこいるとタイ本が出て
ในซื้อ
Nice.
こんにちは
こんにちは
こんばんは。
Привет. Guten Tag. Guten Morgen. Bonjour.
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งอร่อยค่ะ
Yeah.
ต้มยำกุ้งอร่อยค่ะ
มันอร่อยครับ
กูได้ยินไปอะกุ้ง
โรตี
กูได้ยินไปอะกุ้งไงกูได้ยินเสียงไปอะกุ้ง
อ่ะเอานี้ไปเลย
ไป เขามีชีสไหมดิเราไปกิน
กระตุกจิตกระชากใจ
ต้องขอแล้วต้องขอเปิด อย่างนี้เดี๋ยว
อันนี้เรียกว่ากระเด้า เป็นผู้นับถือจริงๆเลยนะนี่ ตุกจิตกระชากชัย
กระตุกชิดกระชากชาย
กระตุกจิตกระชากใจ
ใช้ช้อนใช้ช้อน
กระตุกจิตกระชากใจ
เด็ด เอ็งเห็นในกลุ่มตรงนั้นไหมเราไปพูดกันเราไปพูดทุกคนก๊อปทุกคนก๊อปเลยก๊อปเลย
เอาทุกก๊อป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 อ่ะก๊อปผมก็ก๊อปด้วยอ่ะ
กระตุกจิตกระชากใจกระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากชายกระตุกจิตกระชากชายกระตุกจิตกระชากชาย กระตุกจิตกระชากชาย กระตุกจิตกระชากชาย
กระตุกจิตกระชากใจกระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากชาย
ดับเบิลเลยกระชากชาย
กระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากชายอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
สุดยอดมากเลยเอาเฮ้ย
กระชากชัย
เอาเฮ้ยโอ้
ไอ้น้ำตากูไหลเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้ำตากูไหลเลย
cool down cool down cool down ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
あ
คุย
お、あ、こい。
ไม่ใช่
Why? No, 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 stop, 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 stop.
คุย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 เย่
こい。
คุย
Don't speak quiet.
คุย
こい。
มันขาเข้ามันขามันขา
No, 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 not quiet, not quiet, not quiet.
มันขาเข้ามันขาเข้า